ให้ผู้ปกครองครับพาบุตรหลานไปฉีดวัคซีนนะครับโรคหัดนะครับ ต้องให้ครบสองเข็มนะ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยพบคนป่วยเป็นหัดเพิ่มมากขึ้น
คือบางคนไปฉีดเข็มเดียว
ใช่
มันไม่ได้เต็มประสิทธิภาพใช่ไหม
มันไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ
ต้องฉีดให้ครบ
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยได้แต่เด็กแรกเกิดเลยนะครับ จนถึงเด็กอายุสี่ขวบ
ครับ
นะครับ ถ้ากันไว้แต่เด็กมันก็จะดีนะครับ
ครับ
ทั้งนี้ครับสำหรับว่าผู้ที่ป่วยโรคหัดที่เขาพบเนี่ยจากรายงานนะครับ จนถึงณปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะครับหนึ่งมกราคมเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ราย
อืม
นะครับ ป่วยมากสุดก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึง สี่ ปีเลยนะครับถัดมาก็เป็นกลุ่มอายุ
ครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี แล้วก็ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีตามลำดับ แต่ส่วนใหญ่เป็นเด็กนะฮะที่พบ จังหวัดที่มีอัตราป่วยสูงสุด ห้า อันดับแรกคือยโสธร ภูเก็ต ยะลา นราธิวาส แล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ แต่ยังไม่พบการระบาดเป็นกลุ่มๆนะ
อืม
นะครับ เป็นการระบาดแบบกระจายนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันก็มีรายงานการติดโรคหัดในต่างประเทศด้วย ซึ่งคนที่ติดโรคหัดเนี่ยนะครับจากต่างประเทศเนี่ยผู้ป่วยมีประวัติเดินทางจากไทยนะ
โอ้โห
สองราย
ครับ
อืมอันนี้เป็นข้อมูลนะทางสถิตินะครับ
ครับ
แล้วก็สภาพอากาศอย่างนี้นะครับ เริ่มฝนแล้วเนี่ยนะครับ ร้อนๆเนี่ยปลายร้อนต้นฝน
ครับ
นะครับก็มีโอกาสที่จะพบผู้ป่วยโรคหัดเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับ โรคหัดเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะคล้ายๆไข้หวัดนะครับมีไข้ไอแห้งๆ
อืม
มีน้ำมูกตาแดง
ครับ
หลังจากมีไข้ประมาณ สามสี่ วันก็จะเริ่มมีผื่นนูนแดงขึ้นที่ใบหน้าครับ แล้วก็ลามไปที่แขนขา เมื่อผื่นขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง วันไข้จะเริ่มลดลง ผู้ป่วยบางรายก็จะมีภาวะแทรกซ้อนนะครับ ทีนี้ต้องสังเกตดีๆหน่อยนึงนะ เพราะว่าอาการมาอาการก็ใกล้เคียงเอ่ออะไรนะโควิด
ครับ
เหมือนกัน เพราะโควิดเมื่อก่อน
ไข้หวัดใหญ่ก็คล้ายๆกัน
ใช่ เพราะเมื่อก่อนไม่ไม่มีตาแดงอะโควิดอะตอนนี้มันเริ่มมีตาแดงในบางรายแล้วนะครับ
ใช่
มันก็ต้องสังเกตนิดนึงนะครับไปพบคุณหมอดีกว่า
ครับ
แต่ป้องกันได้อย่างที่บอกครับ ก็คือให้ฉีดสองเข็ม เข็มแรกคืออายุ เก้าถึงสิบสอง เดือนเนี่ยฉีดก่อนหนึ่งเข็ม
ครับ
นะครับ แล้วก็เข็มที่สองตอนอายุสองปีครึ่งนะครับ ก็แนะนำครับว่าให้พาบุตรหลานเข้าฉีดวัคซีนตามกำหนด หรือถ้าใครเลยอายุช่วงนี้ไปแล้ว ก็เข้าไปปรึกษาที่หน่วยฉีดวัคซีนได้
อืม ใช่นะครับก็ไปง่ายๆเบื้องต้นนะอนามัย
อืม ครับ อนามัย
รพสต
ใช่
หรือว่าโรงพยาบาลประจำอำเภอในพื้นที่
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าบางท่านอาจจะพอมีเอ่อพอมีงบหน่อย
สตุ้งสตังค์
อ่าก็ไปคลินิกได้เลย
<laughs> ครับ
อันนั้นก็ตามสะดวกเลยนะครับแต่ว่าในพื้นฐานเนี่ยภาครัฐก็ให้การดูแลอย่างเต็มที่ในเรื่องของเด็กๆนะครับ
ใช่ ครับ อืม